การตั้งศาลพระภูมิและศาลตายายหันหน้าไปทางทิศตะวันออกความหมายเชิงพลังงานความเชื่อหลักโหราศาสตร์ทิศตะวันออกอยู่ภายใต้อิทธิพลของพระอาทิตย์พระอาทิตย์เป็นสัญลักษณ์แห่งพลังชีวิตแสงสว่างอำนาจความเจริญรุ่งเรืองหากตั้งศาลพระภูมิศาลตายายหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจัดว่าเป็นทิศมงคลสูงสุดสำหรับการเริ่มต้นใหม่บ้านจะมีบารมีและชื่อเสียงส่งผลให้เจ้าของบ้านเป็นที่ยอมรับในสังคมการงานเจริญก้าวหน้าเหมาะกับคนที่ประกอบธุรกิจหรือผู้ที่ต้องการความมั่นคงในหน้าที่การงานความหมายตามธาตุทิศตะวันออกสัมพันธ์กับธาตุไม้ธาตุไม้เชื่อมโยงกับการเติบโตความก้าวหน้าความอุดมสมบูรณ์จัดว่าดีมากหากครอบครัวประกอบอาชีพเกี่ยวกับการเกษตรอาหารสมุนไพรศิลปะงานไม้และงานสร้างสรรค์โหราศาสตร์จีนทิศตะวันออกสัมพันธ์กับดาวมังกรเขียวชิงหลงซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งพลังการเติบโตโชคลาภการสนับสนุนดาวมังกรเขียวถือว่าเป็นมังกรผู้ปกป้องบ้านหากตั้งศาลตายายหันไปทางนี้เท่ากับมังกรจะช่วยคุ้มครองครอบครัวพลังของทิศนี้ส่งผลให้คนในบ้านมีสุขภาพแข็งแรงอายุยืนมีผู้สนับสนุนความหมายเชิงพุทธพระพุทธเจ้าตรัสรู้ใต้ต้นโพหันพระพักตร์ไปทางทิศตะวันออกในทางธรรมะจึงถือว่าทิศตะวันออกเป็นทิศแห่งปัญญาความสว่างไสวความหลุดพ้นการตั้งศาลตายายหันไปทางนี้สื่อถึงการเปิดรับพลังปัญญาและความสว่างสงบร่มเย็นในชีวิตหากตั้งศาลตายายหันไปทางทิศตะวันออกบ้านนี้จะมีพลังแห่งพระอาทิตย์นำทางชีวิตเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ามั่นคงลูกหลานจะมีความขยันมุ่งมั่นสติปัญญาแจ่มใสครอบครัวมีความสามัคคีอบอุ่นเหมือนแสงอาทิตย์ที่โอบอุ้มทุกชีวิตการเงินและการงานจะมีความต่อเนื่องไม่สะดุดมีผู้ใหญ่และผู้สนับสนุนช่วยเหลือแนะนำให้ปลูกไม้ดอกรับพลังแห่งอาทิตย์รอบศาลเสริมฉัตรตั้งศาลเสริมพลังดาวอาทิตย์ไหว้ทุกวันพระด้วยขนมมงคลน้ำแดงเสริมบริวารกำลังดาวอาทิตย์ดีมากครับ